ทีนี้เริ่มต้นกันที่เรื่องนี้กันก่อนคุณผู้ชมคะเรื่องของอดีตผู้กำกับโจ้ที่วันนี้มีความเคลื่อนไหวในส่วนของครอบครัวค่ะในการยื่นคำร้องนะคะต่อ DSI ตรวจสอบหาสาเหตุของการเสียชีวิตนะคะความเคลื่อนไหวนี้เกิดขึ้นโดยครอบครัวซึ่งก็คือนำโดยน้องสาวแหละ
อืม
น้องสาวของอดีตผู้กำกับโจ้กับแฟนสาวของเขาอะนะคะพร้อมกับทางด้านทนายความคุณวีรศักดิ์นาคินยื่นคำร้องค่ะต่อกรมสอบสวนคดีพิเศษให้ตรวจสอบการเสียชีวิตของอดีตผู้กำกับโจ้ตามพรบอุ้มหายนะคะพร้อมกับนี่ค่ะเอกสารข้อมูลต่างๆประเด็นข้อสงสัยรวมถึงข้อเท็จจริงซึ่งอาจจะเป็นสาเหตุของการเสียชีวิตด้วย ทางด้านของร้อยตำรวจเอกวิษณุฉิมตระกูลรองอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษบอกว่าครอบครัวได้ขอให้ทาง DSI ดำเนินการตรวจสอบเรื่องของการเสียชีวิตนะคะข้อมูลต่างๆที่ได้มาวันนี้มีน้ำหนักแต่จะเข้าข่ายตามพรบอุ้มหายหรือเปล่ายังไม่สามารถตอบในวันนี้ได้ต้องขอเวลาในการตรวจสอบข้อเท็จจริงสักระยะหนึ่งหน่วยงานที่มีอำนาจในการดำเนินการตามพรบอุ้มหายท่านบอกว่ามีอยู่สี่หน่วยงานนะคะคืออัยการฝ่ายปกครอง DSI แล้วก็ตำรวจซึ่งทั้งสี่หน่วยงานต้องทำงานร่วมกันด้วยค่ะ
ทางด้านของคุณทรายนะคะ ซึ่งเป็นแฟนสาวของอดีตผู้กำกับโจ้นะคะ ก็พูดคุยกับผู้สื่อข่าวนะคะ บอกว่าวันนี้ได้นำข้อมูลข้อเท็จจริงมามอบให้ DSI เพิ่มเติมจากเมื่อวานนี้นะคะ หลังจากที่เมื่อวานนี้จำได้ใช่ไหมคะ ยื่นไปแล้วส่วนหนึ่ง
ค่ะ
บอกว่าการที่ตัวเองและครอบครัวเนี่ยนะคะ เข้ามาร้องที่ DSI ไม่ได้หมายความว่าไม่มั่นใจในการทำงานของตำรวจนะคะ เพียงแต่ว่าต้องการให้หลาย ๆ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับพรบอุ้มหายเข้ามาทำการตรวจสอบข้อเท็จจริง เพื่อให้ได้ความชัดเจนมากขึ้นค่ะ
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าไซไม่มั่นใจพี่ๆตำรวจค่ะไซก็มั่นใจด้วยแต่อย่างที่เคยบอกไปว่าในฐานะคนในครอบครัวไซอยากที่จะช่วยพี่โจ้ให้ถึงที่สุดเลยนะคะอะไรที่ครอบครัวสามารถทำได้ก็อยากจะทำค่ะในเรื่องของการตายด้วยค่ะแล้วก็ในเรื่องของการถูกรังแกด้วยค่ะถูกกลั่นแกล้งทำร้ายร่างกายแล้วก็ความที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมก่อนหน้านี้ที่เคยร้องเรียนไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นี่แหละค่ะ แฟนของอดีตผู้กำกับโจ้นะคะ บอกว่าภายในเรือนจำเนี่ยเป็นเหมือนแดนสนธยา ก็เลยอยากจะให้มีหน่วยงานของรัฐนะคะ หน่วยงานอื่นๆ เข้ามาตรวจสอบเพื่อความโปร่งใส และต้องการให้กระทรวงยุติธรรมค่ะดำเนินการย้ายผู้คุมที่เป็นคู่กรณีรวมไปถึงผบ.เรือนจำคลองเปรมออกจากพื้นที่ด้วย เพราะเธอนะคะอ้างว่าที่ผ่านมาครอบครัวพยายามร้องเรียนกรณีที่ทางด้านของผู้กำกับโจ้เนี่ยถูกทำร้ายร่างกายมาแล้ว แต่ปรากฏว่าไม่เคยได้รับการตอบสนองใดๆจากผบ.เรือนจำเลยค่ะ
แต่ไซบอกได้เลยว่าเรื่องข้างในเรือนจำเนี่ยมันเป็นแดนสนธยาเขาสามารถที่จะพูดหรือทำอะไรก็ได้นะคะ แต่เรื่องข้างนอกพี่โจยังยืนยันที่จะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดเพราะถูกทำร้ายร่างกายและถูกกลั่นแกล้งจากผู้คุมจริงๆ
ครับ
จากบุคคลเดียวเลยค่ะ ผู้คุมท่านเดียวเลย
แล้วข้อเรียกร้องของเรายังเหมือนเดิมไหมฮะที่ว่าอยากให้มีการย้ายผู้บัญชาการเรือนจำหรือว่าอยากจะให้มีการดำเนินคดีกับ ผู้คุมคนดังกล่าว
ค่ะ ความต้องการยังเหมือนเดิมค่ะ วันนี้หนูต้องการให้ย้ายผู้บัญชาการเรือนจำท่านขณะนี้นะคะ แล้วก็ ผู้คุมที่ชื่อ ให้ออกจากเรือนจำไปก่อน เพราะกลัวว่าจะมีปัญหากับเรื่องการสืบพยาน เพราะหนูเชื่อว่า เขาสามารถที่จะพูดหรือว่าทำอะไรก็ได้ ขัดขวางการสอบหรืออะไรก็ได้ทุกอย่างอะไรเงี้ย
ถามถึงเรื่องของการตรวจสอบทางพยาธิวิทยานะคะ แล้วก็ผลสอบหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ ณ ตอนนี้เธอบอกว่ายังไม่ได้รับ ก็ต้องใช้เวลาในการตรวจสอบอีกอย่างน้อยๆใน สองถึงสาม สัปดาห์ ส่วนผ้าขนหนูค่ะ ที่ถูกระบุว่าเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการก่อเหตุเนี่ยนะคะ เธอบอกก็ยังไม่ได้รับข้อมูลเหมือนกัน ว่าตกลงแล้วเนี่ยขนาด สี่สิบ เซนติเมตร สีน้ำตาลจริงๆหรือเปล่า ต้องรอผลกองพิสูจน์หลักฐานอีกครั้งหนึ่ง พร้อมกับปฏิเสธนะคะไม่เคย ไม่เคยซื้อผ้าขนหนู หรือของใช้ส่วนตัวส่งไปให้กับอดีตผู้กำกับโจ้ เพราะว่ามันเป็นกฎของทางกรมราชทัณฑ์ แต่ถามว่ามีเงินเนี่ยฝากเอาไปให้ให้ผู้กำกับโจ้ไหม อันนี้มีนะคะ ส่วนที่มีการบอกว่าจะเบิกไปใช้ในการซื้อผ้าขนหนูสีชมพู ขนาด หนึ่งร้อยแปดสิบ เอ่อ หนึ่งร้อยแปด เซนติเมตรหรือเปล่า เธอก็บอกเธอก็ไม่ทราบจริงๆ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นถูกดำเนินการอยู่ภายในเรือนจำ
ในส่วนของวันเกิดเหตุนะคะ เธอบอกว่ายอมรับค่ะ บอกว่ามีรายชื่อของเธอแล้วก็เพื่อนๆ ของอดีตผู้กำกับโจ้เนี่ยนะคะ ไปเยี่ยมตามปกติ ซึ่งเป็นรายชื่อที่มีสิทธิ์เข้าเยี่ยมได้อยู่แล้ว สิบ รายชื่อ ส่วนใหญ่ค่ะ ก็เป็นการพูดคุยเข้าไปให้กำลังใจกัน ถามสารทุกข์สุขดิบนะคะ คุณผู้ชม ก็เป็นปกติค่ะ แต่ว่าในส่วน สิบ รายชื่อมีใครบ้าง เธอบอกว่าจำไม่ได้นะคะ ส่วนเรื่องของการกินยาปรับสารเคมีในสมอง ที่เกี่ยวกับโรคซึมเศร้า ทางด้านของคุณทรายก็ยืนยันนะคะว่าอดีตผู้กำกับโจ้ไม่เคยกินยาชนิดนี้ ยาที่เจ้าตัวกินเป็นเพียงยานอนหลับ ไม่ใช่ยาที่ทำให้สมองผิดปกตินะคะ
ค่ะ
ยืนยันเหมือนที่มะหม่อมบอกว่าไม่เคยเอาผ้าขนหนูเข้าไปให้ค่ะ
ค่ะ ทีนี้อีกหนึ่งเรื่องที่อยากจะยืนยันก็คือกรณีที่คุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมบอกว่าจะมีการแฉข้อมูลการเสียชีวิตของอดีตผู้กำกับโจ้ในวันนี้โดยอ้างว่าได้รับมอบหมายให้ดำเนินการทั้งน้องสาวแล้วก็แฟนสาวของอดีตผู้กำกับโจ้บอกแบบนี้นะคะว่ายืนยันว่าคุณอัจฉริยะเนี่ยไม่ได้รับการมอบหมายจากครอบครัวและทนายความนะคะให้ไปดำเนินการเรื่องนี้แล้วก็ไม่ทราบด้วยเหมือนกันว่าคุณอัจฉริยะเป็นหนึ่งในสิบรายชื่อที่เข้าเยี่ยมผู้กำกับโจ้ในเรือนจำหรือเปล่าแต่ถ้าหากว่าได้รับมอบหมายจริงๆคาดว่าอาจจะเป็นคดีเก่าที่เกี่ยวข้องกับคดีทุจริตแต่คงไม่ใช่คดีการเสียชีวิตเนี่ยค่ะเพราะว่าครอบครัวยืนยันว่าไม่ได้มีการมอบหมายไม่ได้คุยกันเรื่องนี้กับคุณอัจฉริยะค่ะ
ค่ะ